สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลกี2565ทุกท่านทุกๆคนนะครับผม ก็มาพอกันคือเก่านะครับกับแนวทางตัวเลข วันนี้ก็วันที่3นะครับวันที่3เดือน กุมภาพันธ์2568นะครับ ก็ เอาแนวทางของลาวพัฒนาฝากนะครับคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผม สำหรับ ลาวพัฒนางวดที่แล้วก็ เข้าตัว บอเน้นนะครับเข้าตัวรองนะครับเข้า 42 ตรงๆนะครับผม เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขก็มาเบิ่งสรุป นะครับสรุปของงวดที่ผ่านมานะครับผม ไปเป็นแนวทางของวันนี้นะครับ เอาละครับพี่น้องก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขเอามาเบิ่งสรุปของงวดวันที่ 31 ที่ผ่านมานะครับผม สำหรับ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออกนะครับ 414277 นะครับ 414277 3 ตัวบนออก 277 2 ตัวล่างออก 42 ส่วนสปป.ลาว 41 นะครับ ก็มีไผโชคให้มาได้ว่าพี่น้อง มีคนโชคคนมาได้ว่าครับสำหรับ เลขที่แอดลงให้นะครับผมในตารางนะครับก็เข้าที่ 24 นะครับเข้าที่ 24 นะครับผม เข้า 42 ตรงๆนะครับนี่ครับ ส่วนสปป.ลาวนะครับผมก็ 41 นะครับเข้า 14 เป็นตัวกันนะครับนี่ครับ ส่วน 3 ตัวบนนะครับออก 277 เป็นตัวเบิ้ลนะครับแอดก็บอกในคลิปอยู่นะครับว่า เลขถ้าชอบเลขเบิ้ลถ้านั้นเลขเบิ้ลนะครับก็ ให้จับ 3 ตัวเนี่ยครับ 778899 นะครับผมให้3คู่เนี่ยนะครับผมก็เข้าที่ 77 นะครับ ซึ่งแอดบ่ค่อย เอาเลขเบิ้ลมาลงนะครับผมบ่ค่อยมักเลขเบิ้ลนะครับก็เลยไปลงให้นะครับเพราะว่าเลขก็หลาย หลายแล้วนะครับผม สำหรับตัวรูดนะครับตัวรูดให้1กับ3นะครับผมก็ลดไปนะครับตัวรูดลดนะครับ ตัวรูดตัวเด่นนะลดนะครับผม ส่วนจับคู่ก็เข้าที่24เอ้ย42ตรงๆนะครับ ส่วน ตัวกันกับเขา14ทั้งสปป.ลาวครับ3ตัวหน้านะครับผม2ตัวหน้านะครับ14 ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อย เข้าที่2ได้พี่น้อง หลักร้อยเข้าที่2นะครับเข้าที่2นะครับผม ส่วน3ตัวนะครับ3ตัว2บ่ได้เอามาจ่อยนะครับบ่ได้เอามาซ้ำนะครับผม เอา3กับ4นะครับเอา3กับ4นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ขอแสดงความดีใจกับ FC ที่โชคที่หมานกันนะครับผมส่วน แอดก็ได้นิดหน่อยนะครับผม ครับงวดนี้ก็มาเบิ่งกันต่อนะครับมาเบิ่งกันต่อ สำหรับ งวดวันที่2นะครับผม วันที่3นะครับ เอาละครับมาเบิ่งกันต่อนะครับผมสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่3เดือน กุมภาพันธ์2568นะครับผม พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ ทั้งสองนะครับผม คนละไลค์คนละแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ สำหรับ ท่านที่ชอบแนวทางตัวเลขนะครับท่านที่มักแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้เรียกแล้วก็ เข้าๆหลุดๆนะครับผมก็ยังว่าท่านได้ เดินยาวนะครับ แต่ว่าก็เข้าแน่หลุดแน่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่3เดือน2ปี68นะครับผมเลขในตารางนะครับก็0 1 2 7 3 4 9นะครับ0 1 2 7 3 4 9นะครับผมตัวเน้นก็ใน0 2 7 3 4นะครับ0 2 7 3 4นะครับนี่คือตัวเน้นนะครับผมส่วน ตัวรูดนะครับตัวรูดก็3กับ4นะครับตัวเด่นนะครับเลขเด่นก็3กับ4นะครับเน้นที่3นะครับ ส่วน ตัวเจาะนะครับตัวเจาะและจับคู่นะครับ ตัวเจาะและจับคู่ก็73 47 39 34 03 04 07 97นะครับผม เน้นๆก็คือ 7 3 7 7 3ตัวนี้74นะครับแต่ว่าแอดลงผิดเป็นนั่นนะครับเป็น74นะครับ74นะครับผม73 74 03 04 07นะครับอันนี้คือ ตัวเน้นนะครับชุดเน้นนะครับผม ส่วนตัวรองก็39 34 97นะครับ มาเบิ่งตัวกันครับงวดนี้63 63นี่ ก็อย่าลืมนะครับเอาไว้แน่ติดไว้แน่ก็ได้นะครับ63 4 4 6 2 7นะครับ ตัวกันแต่เราเห็น63นี่ก็ออกมาทางเด่นๆนะครับผม ส่วน3ตัวและ4ตัวนะครับ3ตัวและ4ตัวนะครับงวดนี้ลงให้4ตัวไปเลยครับผมแต่ว่าใครมัก3ตัวกับตัวหลังนะครับตัวหลังนะครับผม3 0 7 3 0 3 7 3 3 4 7 3 0 7 7 3 0 4 7 9 3 4นะครับ อันนี้4ตัวนะครับแต่ว่าแอดกันเน้นให้แค่3ตัวนะครับนี่ครับเพราะหลัก7เป็น หลักพันนะครับเป็นหลักพันทุก ฉะนั้นนะครับหลัก7คือ ล่างนะครับล่างหลักพันนะครับผมส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็3 7 9นะครับเน้นที่3นะครับผม หลักร้อยเน้นที่3นะครับ หัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่3นะครับของวันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ แคปหน้าจอไว้เลยครับผม สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ ให้ทุกคนใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเขาไม่หลุดได้พี่น้องมักจัดขาดพลาดนะครับว่ามักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคโชคกันหมานกันร่ำร่ำรวยๆกันนะครับผม บ่เจ็บนะครับ บ่จนนะครับ บ่ขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข้ากระเป๋าตุงตุงทุกทัดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ